นำเทรนด์ซูซูกิเจลาโต้125 True 006 โทรทั่วโลกคมชัดประหยัดจริง
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับครีมนวดสมุนไพรปิดผมขาวแคทเธอรีนบ้านพัดสอนสีกัปตันรถจักรยานยนต์ซูซูกิและ True Move ครับ เอาแล้วนะฮะเรียบร้อยครับการค้นพบเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง เกิดขึ้นครั้งแรกจากการค้นพบครั้งแรกนั้นเกิดจากอะไรกอไก่ผีมาเข้าฝันหรือขอไข่เดินสะดุดครับ ดูนะครับว่าเขาจะยกอย่างไรและชัยนาทจะกักกักคาคายหรือไม่หรือคราวนี้จะเปลี่ยนเป็นเทหรือสมุทรสาครบอกขอเทบ้างตอนนี้นำอยู่1ข้อนะครับต้องการ3นะครับพร้อม ยกครับเริ่ม ขอไข่
โอ้ย
เท
เอาเท
เท
ถูกต้อง
โอ้โหมาแล้วครับชัยนาทเขาเทแล้วครับ
เข้าทางเข้าทาง
แต่เทตรงนี้กอไก่ขอไข่นี่คนละทิศอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะถ้าเกิดได้ไป1ข้อชัยนาทเขามาแล้วเป็น1เท่ากันต้องการ3ข้อนะฮะแต่ละครั้งแต่ละครั้งต้องการ3ข้อแต่ถ้าเท
อย่าพูดครับอย่าพูดอะไรที่ไม่ดีฮะ
โอเคไม่พูดเลย
ถือครับถือครับ
เพราะถ้าเกิดจะพูดว่าเทแล้วมันผิด
ไม่ได้ครับโอ้แค่นี้ผม
จบเกมนี้เลยนะฮะ
จริงๆเขาไม่มีความจำเป็นต้องเทเลยนะ
รับไม่ได้ฟังไม่ได้
ครับ
เขาไม่เทก็ยังไงก็อยู่ได้ แต่นี่เขาฆ่าตัวเองทำไม
แล้วกัน
อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ
งั้นผมจะมาถามเขาเลย งั้นถามสิ่งที่เขาถามเลยไม่เทไม่ได้เลยครับ เพราะเขาอาจจะกอไก่91ก็ได้ใช่ไหม
ผมมีความรู้สึกว่าข้อนี้มันเป็นศักดิ์ศรีอย่างหนึ่งครับ
นี่
ถ้าไม่เจ้า เราไม่ยอม ยังไงขอ
ไม่เจ้าเราไม่ยอมแต่ไม่มีคำว่าเจ๊งเลยใช่ไหม
ไม่เอาไม่เจ๊ง
ไม่มีเลยแต่ไม่ยอมอย่างเดียว กอไก่คือว่าผีมาเข้าฝัน
ครับเชื่อเรื่องนี้ครับครับผมคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะสะดุดเพราะว่ามันหลายปี
มันอยู่ลึกด้วย
มันน่าจะอยู่ลึกลงไปมันสะดุดไม่ได้หรอกครับเขาถึงต้องขุดไง
อ๋อ คือจะโผล่ขึ้นมาให้สะดุดให้เห็นขนาดนั้นเชียวเหรอ เพราะมันต้องอยู่ข้างใน
เพราะว่าหลักศาสนาพุทธก็เชื่อเรื่องจิตวิญญาณว่าอาจจะมีวิญญาณบรรพบุรุษที่แบบว่าตายไปแล้วก็เฝ้าทรัพย์สมบัติแล้วก็ต้องการให้แบบมาขุดแล้วก็ไปเข้าฝัน
อ๋อ คือเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ
จะได้หาผู้มารักษาเก็บให้ไว้ได้อย่างดีสักทีเข้าฝันเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เทเลยนะฮะแต่เทผิดผมไม่พูดอะไรนะ อย่าไปพูดคำที่เป็นไม่มงคล
ครับ
เขาทำเขาเองใช่ไหมครับ
เขาทำตัวเองครับ
เขาทำเขาตัวเองนะฮะ
เขาทำตัวเอง
ผีจะไปเข้าฝันได้ไงก็ใส่พระกันมาเต็มนะ <laughs> เฮ้ยพระอย่างเดียวโชว์ดิโชว์โชว์ดิเมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่เขาพูดถึงว่าเขาเป็นคนดีไงผีก็ไปหาได้แล้วก็ถึงได้ไปขุดแล้วก็ขุดเนี่ยไม่ขายเอาไปเก็บรักษาไว้
อ๋อ ครับ
อันนี้ขอไข่
ผีบรรพบุรุษ
อันนี้เดินสะดุดเลยแหละฮะ
เราเชื่อครับ
ถึงขั้นเดินสะดุดเขาบอกว่ามันอยู่ดีๆจะโผล่ขึ้นมาให้สะดุดได้ถ้ามันก็จะเป็นสะดุดแต่มันก็ขุดต่อเลยหรือมันก็ทำเลย
เรา คือมันจะต้องมีการบันทึก
ครับ
ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะมีบันทึกอะไรที่มันไม่วิทยาศาสตร์ support ไม่ได้
ว่าขณะ
คือเข้าใจไหมบันทึกว่ามีผีมาบอกว่าอย่างนี้มันไม่เมคมันไม่ค่อยจะ
อ้าว หลายที่เขาบันทึกอย่างนี้นะ
อาจจะมีบางชิ้นมันโผล่มาโดยที่เราไม่รู้
ใช่
แล้วไปสะดุดแล้วไปเจอแล้วก็เอะใจว่าเอ๊ะนี่มันอะไร
มันอะไร
ฝนตกเป็นไปได้ไหมครับน้ำท่วมชะล้างออกไป
น้ำชะล้างไปเงี้ย
มีโผล่มาตึ้งหนึ่งหยิบขึ้นมาอะไรเนี่ยแปลกๆก็เลยขุดดู
เออใช่ ก็เลย
เราไม่ได้พูดถึงว่าส่วนใหญ่มันเต็มไปหมดแต่ว่ามันโผล่ขึ้นมานิดนึง
แล้ว มันโผล่มานิดนึง
ใช่แค่ชิ้นเดียว
ใช่
เขาก็เลยเริ่ม
นิดนึงอะไร
แค่
ขุดกัน
ก็ไม่รู้
คิดเดียวที่มันแปลกไม่มี
ไปเรื่อยๆ
ในประเทศไทยเนี่ยก็แปลกใจ อย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นไปได้ครับ
ก็อาจ
คุณเดินไปตรงนี้จากต้นมะม่วง4 ก้าวแล้วคุณก้มลงไปแล้วคุณถอยหลัง2 ก้าว
ตื่นพอดี
แล้วคุณค่อยขุดมันจำไม่ได้หรอกครับมันจำไม่ได้หรอกครับในฝันนะจำไม่ได้
แล้วถ้าสะดุดอะเดินปุ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรหยิบขึ้นมา อ่ะจบอ่ะเจอแล้ว
อ้าว ลองขุดดูดิ
แล้วก็ลองขุด ใช่ไหมครับมันต้องมีอะไรนิดนึงก่อน
จริงๆคนอีสานนี่เขาทำไร่ไถนากันบางทีอาจไถนาไปนะครับแต่ก่อนไถควายมันจะเดินช้าอาจจะไปสะดุดอะไรสักอย่างอาจจะเอ๊ะอะไรเนี่ยหยิบขึ้นมาดูก็ได้อาจเป็นไปได้อย่างนี้ครับ
ตอนทำนาเงี้ยอาจเป็นไปได้
ครับ
มากันใหญ่มากันใหญ่
เพราะว่าทาง
ดูไหมดูน่ากลัวไหมฮะ
มากันใหญ่ มากันใหญ่มา
เอาละ
ผมยอมแล้วครับอย่ากดดันเราไปมากกว่า
กันใหญ่ มากันใหญ่ มากันใหญ่ มีเหตุผลต่างกันไปครับพอเห็นไม่ตรงกันก็เกิดเป็นเกมขึ้นความสนุกก็บังเกิดขึ้นนะฮะถ้าหากว่ากอไก่นะฮะคือการผีเข้าฝันแล้วถูกต้องชัยนาทก็เป็น1กับ1ข้อเท่ากันก็แข่งกันต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าชัยนาทเทมา
ครับ
ฮะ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 อะไรนะครับ
10แล้วเกิดขึ้นมา5แปลว่าอะไรโปรดติดตามได้ณบัดนี้ครับ การค้นพบเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงเกิดขึ้นจาก คำตอบคือ ถ้าผีเข้าฝันเล่นต่อแต่ถ้าเดินสะดุดจบเลย คำตอบคือ เดินสะดุด จบแล้วเรียบร้อยโอ้โห ในที่สุดสมุทรสาคร
กลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้วครับ
ขอเสียง
เขากลับมาแล้วครับโอ้โห
อุตส่า
เขากลับมาแล้วครับ
ห์กล่อมอย่าเทศ
แม่ ไปไปมามาสมุทรสาคร
สองเท่าทั้งหมด
แสดงพลังแล้วนะครับอิทธิฤทธิ์ปรากฏแล้วครับ เฮ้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 โอ้โหโอ้โห
ความมั่นใจกัน
โอ้โห วิทยาศาสตร์ที่จับต้องไม่ได้ต้องพวกคุณเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ก็อาจจะไปไถนาเนี่ยเจอเข้า
ไม่มีรูปแบบไม่มีอะไรตามไม่ทันเลย
ไสยศาสตร์เนี่ยมันไม่มีจริง
อย่างนี้เขาเรียกว่าจังหวัดผีเข้าฝัน
หัวหน้าทีมชื่ออะไร
โอ้โห เอาดูที่มาที่ไปจะเป็นสะดุดอะไรขนาดนั้น แล้วมันจะเปี้ยโชโปเชอะไรขนาดนั้นเลยนะฮะที่มาของการขุดค้นพบอารยธรรมนี่อารยธรรมบ้านเชียงเลยนะเกิดขึ้นในปี 2509 นะใครเกิดตรงนั้นแล้วใครจะมีเหตุอะไรตรงนั้นนะฮะเมื่อนายสตีเฟนยัง เป็นนักศึกษารัฐศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับเดินทางมาศึกษาวิถีชีวิตของชาวอีสานที่บ้านเชียงครับคือยังไม่มีนะตอนนั้นนะฮะในเรื่องราวอารยธรรมหรือว่าไอ้สิ่งที่เป็นบ้านเชียงเกิดขึ้นแต่อยากจะมาศึกษาที่บ้านเชียงทางด้านนี้นี่คงอยากจะศึกษาไปเรื่อยๆแต่เขาก็มาที่นี่วันหนึ่งเดินไปตามถนนครับอีตาสตีฟอย่างนี่เดินไปตามถนนไปสะดุดต้นไม้ครับ สะดุดต้นไม้ก่อนนะภาพคือซุ่มซ่ามอะ เดินยังไงนะสะดุดปั๊บหน้าโปร่งปัง เฮ้ย
หาย
โหนี่เหมือนอะไรจับกดหัวไปดูเลยเฮ้ย อะไรเนี่ยไปเจอภาชนะเก่าแก่อยู่ตามพื้น หลายสิบจุดเลยนะฮะนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะฮะตรวจสอบได้รู้ว่าเป็นภาชนะในยุคหินใหม่อายุหลายพันปีทำให้กรมศิลปากรต้องกลับมาแล้วก็มาพบแล้วก็มาขุดต่อแล้วก็รู้ว่าเป็นอารยธรรมบ้านเชียงอย่างจริงจังในปีต่อมาสะดุดล้มลงไปนะครับไปเจอครับไม่เกี่ยวกับผีครับฝรั่งครับเอานะครับสมุทรสาครแข่งครั้งที่1 0แต่ครั้งที่2มี1คะแนน คุณแข่ง2ครั้งมี1คะแนนคุณยังเหลือโอกาสอีก2ครั้ง
ครับ
ถ้า2ครั้งมีอีก1มีอีก1คุณมี3คะแนนใน4แล้วคนที่นำอยู่ขณะนี้คือนนทบุรีแข่ง2ได้2นครนายกแข่ง2ได้2 2ครั้งที่เหลือเขามี0กับ0คุณเป็นที่1ของสายก็ได้นะฮะ
ไม่แน่
ไปได้หลายเรื่อง ไปได้หลายเรื่อง
ไหว้หลวงพ่อปู่กกกากแล้ว
มานะฮะแต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าชัยนาทแข่ง2ครั้ง0นะครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เท่ากับกาญจนบุรีแต่ยังเหลือ2ครั้ง
ครับ
ถ้า2ครั้งคุณแข่งต่อแล้วยังมี1คะแนน1คะแนนทั้ง2ครั้งเป็น2แล้วเขาก็แข่งครั้งอื่นเขาก็ได้อีกสักแค่1นนทบุรีก็ไม่ได้มันจะ2เท่ากันหมดเลยนะยังเป็นที่1ได้นะครับโอ้โหสร้างความหวังน่าดูเลย
นั่นแหละผมคิดว่าอย่างนั้นแหละครับ
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะฮะจบภารกิจทางด้านนี้ทุกคนจะต้องแข่งขัน4ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2กับ2เดี๋ยวเจอต่อไปคู่ต่อไปกาญจนบุรีจะแข่งครั้งที่3กับคุณละชัยนาทครั้งที่3เดี๋ยวเจอต่อเลยนะฮะพรุ่งนี้นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ